สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว อุลตร้าแมนคอลเลคชันแปด แบบของปลาสวรรค์ตราทาโร่จากปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หรือปีคศ สองพัน นั่นเองครับ ซึ่งภายในคลิปนี้ผมจะรีวิว ซองปลาสวรรค์ตราทาโร่ ซองใส่หุ่น ใบปิด และหุ่นทั้งหมด แปด แบบครับ หากข้อมูลไม่ครบถ้วน หรือเพื่อนๆมีข้อมูลเพิ่มเติม สามารถแสดงความเห็นได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามช่องและคลิปใหม่ๆ ที่จะมาในครั้งต่อไป ถ้าทุกคนกดกันแล้ว เชิญรับชมได้เลยครับซองปลาสวรรค์ตราทาโร่ครับ เป็นซองขนาดเล็ก น่าจะซองไซส์ ห้า บาท ซึ่งมีความกว้าง สิบสอง เซน สูง สิบแปด เซน ลักษณะของซองจะเป็นซองสีเหลืองครับ ด้านหน้านะครับ อันนี้เป็นด้านหลังครับ ซึ่งความต่างจากซองทั่วๆไปก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับ Ultraman Collection ครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง อย่างเช่นด้านหน้านี้ ก็จะมีภาพ Ultraman Collection ครับ และด้านหลัง จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับ Ultraman Collection ทั้ง แปด แบบ และวิธีการแลกซื้อครับ วิธีการได้มาของซอง Ultraman Collection นะครับ จะมีอยู่ สอง วิธีก็คือ หนึ่ง ซื้อเลยครับ ในราคา สามสิบเก้า บาท กับร้านค้าที่ร่วมรายการครับ ก็จะได้ หนึ่ง ตัว นำซองเปล่าของปลาสวรรค์ตราทาโร่ครับ รสชาติใดก็ได้ครับ จำนวน สี่ ซอง พร้อมกับเงิน สิบเก้า บาท แลกซื้อกับร้านค้าที่ร่วมรายการครับ ก็จะได้ซอง Ultraman Collection มา หนึ่ง ซองครับ ซึ่งระยะเวลาในการซื้อและแลกของนะครับ ก็จะอยู่ในช่วงวันที่ หนึ่ง พฤษภาถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หรือจนกว่าของจะหมดครับ ซึ่งบนซองปลาสวรรค์ตราทาโร่นี้ครับ ก็จะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับการแลกซื้อครับ สี่ซองพร้อมเงิน สิบเก้า บาท แลกซื้อทันทีได้หนึ่งตัวตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับ และ บนซอง Ultraman Collection ก็เหมือนกันครับ ก็จะบอก สอง วิธีครับ ซื้อโดยตรงกับ สี่ซองบวกเงิน สิบเก้า บาทเหมือนกันครับ แต่บนซองปลาสวรรค์ตาทาโร่ ไม่ได้บอกครับว่า สามารถซื้อโดยตรงได้ในราคา สามสิบเก้า บาทครับ และซองนี้นะครับ ก็ยังมีสิทธิพิเศษให้กับ พวกเราอีกครับ ก็คือ นี่ครับ จะมีสติกเกอร์สีม่วงครับ อยู่บนซองครับ ซึ่งสามารถนำไปเป็นส่วนลด ในราคา สอง บาทเฉพาะร้านค้าปลีกนะครับ ก็คือนำสติกเกอร์นี้นะครับ ไปติด บนซอง ปลาสวรรค์ตาทาโร่เนี่ยครับ ทั้งหมด สี่ ซอง แล้วนำไปขึ้นเงินตามร้านค้าที่เราสั่งซื้อหรือร่วมรายการครับ ซอง Ultraman Collection นะครับ ซองนี้ผมแกะแล้วครับ แต่จะมารีวิวให้เห็นครับว่า ก่อนแกะเป็นแบบไหนครับ อันนี้เป็นด้านหน้าครับ อันนี้ด้านหลังครับ ภายในซอง Ultraman Collection นะครับ หนึ่งซอง ก็จะมีของทั้งหมด สาม อย่างครับ หนึ่ง เป็นใบเหมือนใบปิดใบโฆษณาครับ หนึ่งใบครับ สอง เป็นฐาน อุลตร้าแมนครับ หนึ่งฐาน สาม เป็นโมเดลครับ อุลตร้าแมน หนึ่งตัวครับ ของที่ได้ครับ ในซองหนึ่งจะมี สี่ อย่างครับ ซอง ฐาน อุลตร้าแมน และใบปิดครับ ซอง Ultraman Collection ครับ ถ้าเอาของข้างในออกไปหมดแล้วครับ ก็จะเป็นซองเปล่าแบบนี้ครับ ซึ่งซองมีความกว้าง สิบเอ็ด เซน สูง สิบสาม เซนครับ ก็จะเป็นซองพลาสติกอ่อนครับ มีสติกเกอร์ที่เป็นส่วนลดสีม่วง อยู่มุมบนด้านซ้ายครับ ทุกซองครับ แล้วก็สกรีนอุลตร้าแมนครับ อันนี้เป็นด้านหน้าซองนะครับ ด้านหลังซองครับ ก็จะมีรายละเอียดครับ แล้วก็มีบาร์โค้ดครับ เดี๋ยวผมจะใส่กระดาษสีขาวครับ เข้าไปเพื่อให้เห็นข้อมูลมากขึ้นครับ ครับ ด้านหน้าครับ ด้านหลังครับ เราก็จะเห็นคำเตือนทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ ข้อควรระวังการผลิตจากบริษัท Premier Marketing นะครับ มีเครื่องหมายมอกมีบาร์โค้ดครับใบปิดหรือแผ่นโฆษณาครับ เป็นใบทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า แนวนอน กว้าง สิบสาม เซน สูง เก้า เซน ลักษณะครับจะเป็นกระดาษมันเงาครับ ด้านหน้าจะบอกเกี่ยวกับวิธีการแลกซื้อและภาพสีครับของหุ่นฟิกเกอร์ทั้งหมด แปด ตัวพร้อมฐาน ด้านหน้าจะปริ้นสีครับ ส่วนด้านหลังครับ จะเป็นภาพขาวดำครับ เป็นภาพหุ่นพร้อมฐานครับ และมีชื่อทั้งหมด แปด ตัวครับฐานอุลตร้าแมนครับ มีขนาดกว้าง แปด เซน ยาว เจ็ดจุดสอง เซน และสูง ศูนย์จุดห้า เซนครับ ซึ่งขนาดนี้เป็นขนาดโดยประมาณนะครับ จะเป็นพลาสติกแข็งสีดำ ลักษณะเด่นนะครับของฐานก็คือจะมีป้ายสีทองครับ ตัวอักษรสีดำ ซึ่งจะเป็นชื่อของอุลตร้าแมนหรือสัตว์ประหลาดครับ และฐานก็จะเป็นภาพอุลตร้าแมนหรือสัตว์ประหลาดครับ ของแต่ละตัวนะครับ และจะมีปุ่มสองปุ่มเนี่ยครับ จะเป็นตัวยึดระหว่างฐานกับตัวของอุลตร้าแมนกับสัตว์ประหลาดครับ เพื่อให้ยึดเกาะแน่นขึ้นครับ ยึดเท้าครับ และด้านข้างครับ ก็จะเป็นบากครับ เป็นบากเอาไว้สำหรับต่อกับฐานตัวอื่นๆครับ คล้ายๆต่อกันแบบคล้ายๆรังผึ้งครับ ส่วนนี้จะเป็นช่องเข้าครับ ต่อกับบากอีกฐานหนึ่งครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังครับ ก็จะมีตราทาโร่ครับ ตราอุลตร้าแมนนะครับ แล้วก็ Made in China ลายเส้นของไทก้าครับ ซึ่งฐานของแต่ละตัวครับ ความต่างก็คือ ชื่อบนป้ายสีทองนี้ครับ จะต่างกันและภาพอุลตร้าแมนและสัตว์ประหลาดของแต่ละฐานก็จะต่างกันครับ เมื่อนำฐานทั้งสองฐานมาต่อกันนะครับ ก็จะมีบ่าตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นบากออกครับ อันนี้จะเหมือนเป็นช่องเข้าครับ ให้มาต่อกันครับ ครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ถ้าต่อกันแล้ว แต่ส่วนใหญ่เวลาต่อมันจะไม่แน่น ไม่ค่อยแน่นครับ ไม่ค่อยแน่นอยู่ จะเข้าออกง่ายครับ สำหรับตัวหุ่นครับ ทั้งหมด แปด ตัวจะมีขนาดเฉลี่ย ความกว้างอยู่ที่ สี่จุดหก เซน สูง หกจุดห้า เซน ซึ่งตัวหุ่นทั้งหมดจะลงสีรอบด้านนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ด้านบนด้านล่างลงหมดครับ และจะขยับได้เป็นบางตัวครับ บางตัวขยับไม่ได้ครับ เวลาจับก็จะติดมือแบบเป็นความมันครับ และด้านหลังครับ ก็จะมีรอยปั๊มครับ เป็นปั๊มนูนครับ แบบนี้ครับทุกตัวครับ แต่ตำแหน่งจะไม่ได้อยู่ที่หัวทุกตัวนะครับ และด้านล่างครับ ก็จะเป็นรูทรงหกเหลี่ยมจำนวนสองรูอยู่ที่ขาละหนึ่งข้างครับ เพื่อยึดกับฐานครับ และถ้านำฐานกับหุ่นมาต่อกันครับ ตัวฐานครับจะมีปุ่มที่ยื่นออกมาสองปุ่มนะครับ และใต้เท้าอุลตร้าแมนครับ จะมีรูสองรูครับ ให้เอามาติดกันได้เลยครับ แบบนี้ครับ จะมีความยากหน่อยครับ ต้องใช้แรงครับ แล้วก็จะออกมาเป็นทรงประมาณนี้ครับ ถ้าเราเอาหุ่นสองตัวพร้อมฐาน มาต่อฐานเข้าด้วยกันครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ตัวแรกครับ อุลตร้าแมนโซฟี่ อุลตร้าแมนโซฟี่นะครับ จะเป็นตัวที่ขยับไม่ได้ครับ แต่จะมีรอยต่อบริเวณแขนทั้งสองข้างครับ อันนี้จะเป็นรอยต่อนะครับ ระหว่างแขนกับลำตัวครับ ของแขนขวา และแขนซ้ายครับ บริเวณข้อศอกครับ จะมีปั๊มอยู่ที่บริเวณหัวครับ และด้านล่างครับ จะเป็นรูครับ เอาไว้ต่อกับฐาน ในส่วนของฐานครับ ก็จะเป็นรูปอุลตร้าแมนโซฟี่และป้ายชื่อครับ และเมื่อนำฐานกับหุ่นนะครับ มาต่อด้วยกันครับ จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับอันนี้จะเป็นลักษณะโดยรอบของอุลตร้าแมนโซฟี่เมื่อนำหุ่นและฐานมาต่อด้วยกันครับตัวที่สอง ultraman เป็น action ที่ปล่อยลำแสงท่าไม้ตายครับ ก็จะมีรอยต่อครับ เหมือนกับโซฟี่ครับ บริเวณแขนครับ แขนขวาและแขนซ้ายครับ ซึ่งจะขยับไม่ได้เหมือนกับโซฟี่ครับ ด้านหลังก็จะมีปั๊มครับ อยู่ที่บริเวณหัวตำแหน่งเดียวกันกับโซฟี่ ด้านล่างก็จะมีรูสองรูเอาไว้ต่อกับฐาน ส่วนฐานครับ ฐานจะเป็นรูปอุลตร้าแมนและชื่ออุลตร้าแมนบนป้ายสีทอง และถ้านำฐานกับหุ่นมาต่อเข้าด้วยกันครับ ลักษณะจะประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นลักษณะโดยรอบของตัวอุลตร้าแมนครับ detail ในการลงสีผมคิดว่าค่อนข้างดีเลยครับ กับงานในสมัยก่อนครับตัวที่สาม อุลตร้าแมนเซเว่น ก็จะเป็นท่าปล่อยลำแสงครับ ท่าไม้ตาย ครับ ก็สำหรับตัวนี้จะไม่มีรอยต่อเหมือนกับสองตัวที่ผ่านมาครับ เหมือนกับโซฟี่กับอุลตร้าแมนครับ แต่จะมีปั๊มบริเวณหัว ด้านหลังครับเหมือนกัน ตำแหน่งเดียวกันกับสองตัวแรกครับ เหมือนกับโซฟี่และอุลตร้าแมน ด้านล่างครับมีรูสองรูครับ เอาไว้ต่อกับฐาน ในส่วนของฐานครับ จะเป็นรูปอุลตร้าแมนเซเว่นและป้ายสีทองครับ ก็จะเขียนว่าอุลตร้าแมนเซเว่น และเมื่อนำฐานกับตัวหุ่นครับ มาต่อเข้าด้วยกันครับ ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเป็นการออกแบบที่ดีครับ มีทั้งฐานทั้งหุ่น และฐานก็ยังบอกชื่อนะครับ ว่าหุ่นตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับตัวที่สี่ อุลตร้าแมนแจ็ค ตัวนี้ครับ จะไม่มีรอยต่อเหมือนเซเว่นครับ รอยต่อตามข้อต่อเนี่ยครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ จะมีตราปั๊มครับ อยู่บริเวณลำตัวครับ ด้านหลัง ส่วนเท้าครับ ก็จะมีรูสองรูเหมือนกันครับ เอาไว้ต่อกับฐาน ก็จะเป็นท่าตอนที่แจ็คครับ แปลงร่างใหม่ๆครับ ส่วนฐานครับ ก็จะเป็นรูปอุลตร้าแมนแจ็คกับชื่ออุลตร้าแมนแจ็คครับ บนป้ายสีทองเหมือนกัน เมื่อนำฐานกับตัวหุ่นนะครับ มาต่อเข้าด้วยกัน ก็จะประมาณนี้ครับซึ่งทั้งหมด แปด ตัวนี้ จะเป็นท่าประจำตัวของอุลตร้าแมนครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ ไม่ใช่แค่เฉพาะอุลตร้าแมนครับ แต่รวมถึงสัตว์ประหลาดด้วย เป็นเอกลักษณ์ของท่าครับ ท่าแอคชั่นครับ ตัวที่ห้า อุลตร้าแมน A ultraman A นะครับ ก็จะมีรอยต่อนะครับ บริเวณแขนครับ แขนขวาครับ จะมีรอยต่อครับ แค่รอยต่อเดียวครับ แขนซ้ายไม่มีครับ และจะมีนะครับ ปั๊มอยู่บริเวณด้านหลังบนหัวครับ และมีรูสองรูครับ เอาไว้ใส่กับฐาน ในส่วนของฐานครับ ก็จะเป็นรูปอุลตร้าแมน A และชื่ออุลตร้าแมน A ครับ และเมื่อเรานำฐานกับตัวอุลตร้าแมนนะครับ มาต่อกันครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ซึ่งท่า action ของแต่ละตัวครับ ก็จะเป็นท่าที่ในความทรงจำครับ เราจะเห็นท่าเขาบ่อยๆ เวลาเขาออกมาในแต่ละตอนครับ ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยลำแสงหรือการโพสท่าปรากฏตัวครับ ซึ่งเหล่านี้จะเป็นภาพในความทรงจำทั้งสิ้นครับ ที่เราเห็นปุ๊บเราจะรู้เลยว่าตัวนี้คืออุลตร้าแมนอะไรสัตว์ประหลาดอะไรครับ ตัวที่หก อุลตร้าแมนทาโร่ สำหรับตัวนี้นะครับ ก็จะไม่มีรอยต่อ เหมือนกับตัวที่ผ่านๆมานะครับ และจะมีปั๊มครับอยู่บริเวณหัวนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นรูเอาไว้สำหรับใส่ฐาน ส่วนฐานครับ ก็จะเป็นรูปของอุลตร้าแมนทาโร่และชื่ออุลตร้าแมนทาโร่นะครับ ถ้านำฐานกับตัวหุ่นนะครับ มาต่อด้วยกันครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับอุลตร้าแมนคอลเลคชันนี้นะครับ ก็จะมีอุลตร้าแมนทั้งหมด หก ตัว ซึ่งได้แก่ อุลตร้าแมนโซฟี่ อุลตร้าแมน อุลตร้าแมนเซเว่น อุลตร้าแมนแจ็ค อุลตร้าแมนเอ และอุลตร้าแมนทาโร่ครับ ซึ่งทั้ง หก ตัวนี้ก็คือ หก พี่น้องอุลตร้านั่นเองครับตัวที่เจ็ด สัตว์ประหลาดบาตัน สำหรับสัตว์ประหลาดบาตันนะครับ ก็จะมีจุดเด่นนะครับ ก็คือแขนทั้งสองข้างครับ ขยับได้อย่างอิสระครับ หมุนรอบได้เลยครับ และปั๊มของเขาครับ ก็จะอยู่ด้านบนนี้ครับ ด้านบนหัวเลยครับ ด้านล่างครับ ก็จะมีรูสองรูเอาไว้ใส่ฐานเหมือนกันครับ ในส่วนฐานครับ ก็จะเป็นรูปสัตว์ประหลาด บาตัน และชื่อครับ บนป้ายสีทอง และเมื่อนำฐาน กับตัวหุ่นนะครับ มาต่อกัน ก็จะประมาณนี้ครับ ซึ่งสัตว์ประหลาดตัวนี้ครับ ก็เป็นตัวเดียวครับ จากหนึ่งในสองตัวที่สามารถขยับแขนทั้งสองข้างได้ครับ อย่างอิสระครับ ตัวสุดท้ายครับ ตัวที่แปด สัตว์ประหลาดแซตตอน สำหรับตัวนี้นะครับ จะไม่มีรอยต่อระหว่างแขนกับลำตัวครับ จะมีปั๊มครับ อยู่บริเวณหัวครับ จะสังเกตได้ยากนิดนึงครับ และด้านล่างครับ บริเวณเท้าจะมีสองรูไว้ต่อกับฐาน ส่วนฐานครับ ฐานจะเป็นรูปสัตว์ประหลาดแซตตอน และมีชื่อครับอยู่บนป้ายสีทอง และถ้านำฐานกับตัวหุ่นนะครับ มาต่อเข้าด้วยกันครับ จะต่อยากนิดนึงครับ ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับในส่วนของสัตว์ประหลาดนะครับ ของ ultraman คอลเลกชันนี้ก็จะมีแค่สองตัวครับ จะเป็นบาตันกับแซตตอน สำหรับผมแล้วโดยส่วนตัวน่าเสียดายครับ ที่มีแค่สองตัว ถ้ามีมากกว่านี้ผมว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับ สำหรับในการเก็บสะสมครับและถ้าเรานำภาพ ultraman คอลเลกชันทั้งหมด แปด ตัวมารวมกันเหมือนในภาพนี้นะครับ ก็จะได้แบบนี้ครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว ultraman คอลเลคชัน แปด แบบของปลาสวรรค์ตราทาโร่ จากปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หรือปีคศ สองพัน ครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้สามารถจะนำไปเป็นข้อมูลหรือแนวทางให้กับเพื่อนๆที่อยากจะสะสม และการรีวิวของสะสมของผมในครั้งต่อไปนั้นจะเป็นอะไร ขอติดตามกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามและการรับชม สวัสดีครับ